คือแบบนี้ จ๋าเลิกงานดึกมากวันนี้ แล้วจ๋าก็ไม่อยากจะกลับบ้านไปทำกับข้าว หรือทำอะไร ก็เอาท้องมาฝาก Panda Express Panda Express มันใกล้ที่ทำงานจ๋าแล้วก็เป็นทางผ่านจะไปบ้านจ๋าพอดีนะครับ จะมาบอกว่าน้องเขาใจดีมากเลยอ่ะเขาเห็นเราใส่ชุดทหารเขาให้ลดอีก 20% โหแล้วก็ข้าวนี่แบบอัดเต็มอ่ะอัดแบบเต็มที่ Panda Express ก็แก้ขัดได้นะ อย่างน้อยมันมีข้าว มีเนื้อกงเนื้อไก่อยู่ ฮะ ไปเข้าคลิปกันดีกว่า จ๋าพูดเยอะละ มา ตามมาครับ ปั๊บ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าพาไปเที่ยวรอบ ไม่ถือว่ารอบโลกนะ แต่ว่ารอบใน area ที่จ่า ได้เข้าไปดูแลนะครับ ก็ ขับไปสักไกลเลยวันนี้ยังตกดึกประมาณเกือบตอนนี้เกือบ3 ทุ่มแล้ว จ่าได้ขับไป ค่ายทหารอากาศ แวะไปเจอกับ พันจ่าเอกนะครับ ที่เป็นหัวหน้าจ่า แล้วก็ไปรับ รางวัล ให้เพื่อนจ่า ก็เดินทางนะ ถ้าใครตาม Facebook จ่าวันนี้ก็จะเห็นจ่าเดินทางไปทั่ว แล้วสุดท้ายมาจ่าก็เดินทางออกจาก ค่ายทหารอากาศ แล้วก็เดินตรงไป ขับรถตรงไปหาลูกน้องจ่า โอ้โห เหนื่อยมากๆเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเก็บรูปภาพในที่ออฟฟิศที่จ่าได้ไปดูนะครับ แต่ว่าได้เก็บคลิป ข้างทางที่ คือแบบนี้ครับ เนี่ยภูเขาน้ำแข็ง มันสูงมากไง แล้วก็ มันก็เลยเป็นน้ำแข็ง ทุกทีนี่จะเป็นแบบน้ำตาล น้ำตาลไปหมดเลยอ่ะ พี่ๆน้องๆได้เห็น ที่จ่าได้อัดไปให้ ก็หวังว่าคงจะ enjoy นะครับ เพราะว่าคลิปผ่านๆมานะมานี้มีแต่หน้าจ่านะครับ เดี๋ยวกลัวพี่ๆน้องๆจะรำคาญก็เลยไปเก็บวิวทิวทัศน์และบรรยากาศข้างนอกมาให้ชมกัน วันนี้เราเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับว่าจ่าจะมาพา เอ้ยจ่าจะพามาพูดเรื่องอะไร จ่าได้เห็นข่าวนี้และปลื้มดีใจ ดีใจมากๆเลยครับ ดีใจมากๆกับน้องๆทั้งสองท่านนะครับ ที่ ได้ทำตามฝัน หรือเขาอาจจะไม่ได้ฝันแต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งอะไรที่แบบ ถือว่า มี1ใน60ล้านคนหรือว่า10 คนใน60ล้านคนที่เรามีในประเทศไทยนะครับ เฮ้ยจ่าพูดอะไรเริ่มงงแล้วอ่ะมาเลยเข้าเรื่องกันเลยครับ จากเพจนะครับ เครดิตต้องให้กับศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก Army หรือว่า PR Center นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น 2 นักเรียนนายร้อยสามารถสอบเข้าเรียนโรงเรียนนายร้อยสหรัฐ USMA หรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันก็ West Point นะครับจะได้มีโอกาสไปWest Point ตอนอยู่มัธยมนะครับ โรงเรียนพาไปเที่ยว มันมีความที่แบบ บรรยากาศที่แบบ สุดยอดอะเหมือนหนังแฮร์รี่พอตเตอร์อะ <laughs> ตึกเขาจะออกเก่าๆแต่ขลังๆแล้วก็เต็มไปด้วย กับ ประวัติศาสตร์นะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับก็อ่านต่อเลยขอแสดงความยินดีกับนักเรียนนายร้อยเดชาธรสุวรรณ คีรีนะครับจ่าโอ้โหตัวหนังสือเล็กมาก และนักเรียนนายร้อยวีระชัยเสงี่ยมไพศาลกิจ ที่ได้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรระดับเป็นปริญญาตรีสาขาวิชา General Engineering ณโรงเรียนนายร้อยสหรัฐอเมริกาหรือว่า United States Military Academy USMA เมืองเวสต์พอยต์มณรัฐนิวยอร์กหรือรัฐนิวยอร์กที่เรารู้จักกันนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทั้งคู่มีผลการฝึกอบรมดีเยี่ยมในหลายสาขาวิชา และได้รับการชื่นชมถึงความมุ่งมั่นความมีวินัยในการศึกษารวมถึงผลสัมฤทธิ์ทางการฝึกอบรมจากคณาจารย์ นำมาซึ่งชื่อเสียงให้กับ ทบ.ก็ทหารบกและประเทศชาติตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนายร้อยทุนทบ.รุ่นต่อๆไป ที่จะต้องเข้ารับการศึกษาณต่างประเทศ สุดยอดมากเลยครับน้องๆทั้งสองท่านจะ ภูมิใจในน้องๆทั้งสองท่านมากเลยครับและก็ขอแสดงความยินดีและดีใจ จากใจจ่าให้ไปเลยนะครับแต่เสียดายเสียโอกาสที่เราไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันแต่ครั้งหน้าโอกาสภายภาคหน้าถ้าจ่าได้มีโอกาสกลับไปไทยจ่าก็อยากจะไป นะเรามาต้องสลูทกันนะครับ สุดยอดเลยครับจ่า คือตอนนี้นะมีน้องๆคนไทย ที่เป็น American Citizen หรือเป็นคนอเมริกันแล้วน้องๆก็มีทั้งเรียนโรงเรียนนายเรือ โรงเรียนนายเรืออากาศ West Point นี่ยังไม่เห็นนะยังอาจจะมีอยู่แหละแต่อาจจะหาตัวไม่เจอแต่รู้แน่ๆเลยมีAir Force Academy แล้วก็ Naval Academy ตอนนี้กำลังเรียนอยู่เลยนะครับจ่าก็ตามน้องๆเขาอยู่แต่ ที่เป็นคนอเมริกันเชื้อสายไทยที่เรียน West Point ตอนนี้จ่ายังตามหาไม่เจอนะครับ หรือเขาอาจจะไม่อยากแสดงตัวแต่น้องสองคนนี้ เป็นทหารไทยแล้วก็ได้มาเรียนหลักสูตร จ่าแบบทึ่งในตัวน้องสองคนมากๆเลยครับ หวังว่าน้องคงจะเอาความรู้ ทุกอย่างที่ได้เรียน ใน USMA หวังว่าจะเอาไปแบ่งปันมุมมองนะครับสำคัญมากเลยมุมมองอ่ะเพราะว่ามุมมอง มันอาจจะทำให้โลกมันเปิดไปอีกกว้างๆกว่าเดิมนะครับ และมันไม่ผิดครับและบางอย่างที่เราอาจจะเรียนรู้ในกองทัพหรือว่า USMA หรือว่า โรงเรียนนายร้อยของกองทัพอเมริกานะครับ มันอาจจะเอาไปใช้ที่เมืองไทยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างน้อย เราอาจจะเอาไปเล่า ไปแบ่งปันประสบการณ์ ความรู้การตัดสินใจหรือระบบต่างๆครับเผื่อภายภาคหน้ามันอาจจะเป็นประโยชน์หรือเราเอามาเทียบกันก็ได้ครับเอามาเทียบแต่ไม่ใช่เทียบแบบว่าเฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ไม่ดีกว่าไม่ใช่เอาไปเทียบแล้วก็ดูข้างๆครับว่าเฮ้ยมันมีเนื้อที่ที่เราสามารถปรับปรุงตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยหรือว่าเราจะเอาความคิดมุมมองตรงนี้มาปรับปรุงตรงนี้ดีไหมหรือว่าเราจะเอามาเปรียบเทียบแบบว่าโอ้โหที่อเมริกาทำเนี่ยแบบมันไม่เข้ากับเมืองไทยเลยระบบนี้ไม่สามารถเอามาใช้ได้แต่ น้องๆนะครับทั้งสองท่านเนี่ยแล้วก็ท่านหลายๆท่านที่เคยผ่านมาจากสายตรงนี้แล้ว ก็ เอาไปใช้ได้ จ่าต้องขอบคุณจริงๆเลยครับและขอบคุณทั้งโอกาสที่ทางกองทัพอเมริกาให้แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆที่ฝึกใฝ่ฝนแล้วก็ฝึกใฝ่ฝน <laughs> จ่าพูดมั่วแล้วแต่คือการที่จะมาถึงตรงนี้ได้มันไม่ได้ง่ายฮะมันยากมากๆเลยครับแล้วก็จ่าเชื่อว่าน้องๆทั้งสองคนก็คงต้อง เสียเวลาตัวเองเยอะเลยในการฝึกเรียนฝึกฝนทุกๆทีทุกๆอย่างทั้งภาษา อ่ะจ่าแก่ๆอายุข้าราชการ ก็จะครบ20ปีเดือนหน้ามันทำให้จ่าปลื้มปิติมากๆครับ จ่า ไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไปละได้แต่เพียงว่า ขอแสดงความยินดี ใครที่เป็นทหารบกทบแล้วรู้จักน้องสองคนนี้ก็ขอฝาก personal message ของจ่านะครับให้น้องทั้งสองท่านด้วยนะครับ ก็จ่าจะคอยติดตาม และคอย ติดตามน้องๆแล้วกันนะครับ วันนี้จ่ามาเล่าและแสดงความคิดเห็นเท่านี้แล้วกันเพราะว่ามัน นานละถึงเวลาไปนอนแล้วครับ <laughs> ต้องอาบน้ำนอนยาวพรุ่งนี้ทำงานต่ออีกแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันกับคลิปจ่าโออเมริกากับต่างความคิดเห็นต่างกับ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง วันนี้ จ่าเลอะเลือนแล้วนะคงไม่ได้นอน โอเคครับจ่าไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe ถ้าคลิปนี้ไม่ได้เรื่องไงคอมเมนต์ได้ครับจ่าไม่ว่าถ้าชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมวันนี้จ่าขอลาครับสวัสดีครับผม